สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาดูมันเบอรี่ กำลังจะสุกแล้ว เห็นไหม เก็บไปทำน้ำ ปั่นได้แล้วเนี่ย เปรี้ยวๆอร่อยดี ใบก็ไปทำน้ำชา เนี่ยเก็บไปทำน้ำชา เดี๋ยวตอนเย็นก็จะมาตัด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 ออก ตัดตัดออกแล้วก็ หั่นหั่นซอยซอยแล้วก็ไปตากเนาะ ไว้ชงน้ำชากิน นี่อันที่สุก นี่สุกแก่จัดนี่ ว้าว อันนี้ก็ ปักกิ่งปักชำเอ้ย อืม อ๋ออร่อยอร่อย เก็บกินได้ ตัดกิ่งปักชำก็เป็นลูกเร็วเนาะ อืม อืม เพิ่งจะเสียบไป พอติดก็ออกลูกเลย เนี่ยกิ่งแบบนี้สามารถ นะ ตัดเสียบได้เลยขยายง่าย มันเบอรี่ ลูกหม่อน ขยายง่ายจริง อันนี้ก็ขยายง่าย มันหวานญี่ปุ่น พี่ทิพย์เอาไปปลูกสวนเยอะอยู่ โหระพา พริก นี่ก็จะเป็น มะม่วงหาวมะนาวโห่ ไอ้นั่นน่ะหนามเยอะมากเลย ปลูกไว้งั้นแหละ ยังไม่ได้มีดอกมีอะไร ก็ตัดกิ่งปักชำได้เนี่ย ขยายง่ายดีอันนี้เทพา อันนี้สะระแหน่ สะระแหน่ต้นเนี่ย มันเหมือนมิ้นเลยเนี่ยหอมชื่นใจเลย ปลูกง่ายค่ะ ไปอย่างเร็วเลยนะเนี่ยถ้าถ้าเหลือยอดสองยอดเนี่ยเราปักชำแล้วไปอย่างเร็วเลย นี่ก็จะเป็นไหนนี่ นี่โสม เห็นไหม เขาขยายได้เองอะถ้ามีต้นหนึ่งแล้ว เมล็ดไป อันนี้แมงลัก ใส่แกงเห็ดเนาะเห็ดละโงก ช่วงนี้เห็ดกำลังออก ไม่ได้ไปเก็บเห็ดหลังบ้าน นี่แมงลัก โอ้ยมะละกอลูกกำลังดกเลย นั้นข้าวโพดข้างหลังนั้นข้าวโพด นี่นางเอกของเราอัปเดตอยู่เรื่อยๆค่ะ วันที่ทำบ้านให้เขาก็อัปเดต ตอนนี้มีลูกดกมาก ขอบอก นี่ ลูกดกมากเลยค่ะ เห็นไหม เมื่อคืนเอาไปผัดใส่ไข่ให้ลูกชาย กินดีมากเลย ผัดใส่ไข่ แม่ก็เลยบอกว่าโอ้ยถ้าจะชอบผัดผัดบวบงูใส่ไข่เนี่ย ไม่ต้องอะไรมากมาย ทำง่ายแสนง่ายเมนู ที่อร่อย เห็นลูกกินก็จะปลูก ตอนแรกไม่รู้นึกว่าเขากินไม่เป็นก็เลยผัดให้เขา ดูค่ะโอ้ย ลูกขนาดเนี้ย ลวกได้แล้วนี่เห็นไหม วันนั้นถ่ายคลิปลายตั้ง พี่ต้อมเข้ามาเม้มอยู่วันนี้ทำไมถ่ายคลิปลายตั้งโอ้ยนี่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 เห็นไหมเห็นไหม เขาต้องดึงเขาลงมานี่เห็นไหม จะนอนอยู่ข้างบนไม่ได้ต้องลงมาโชว์ค่ะ นี่ลงมาโชว์ ลงมาโชว์ตัว เห็นไหม โอ้ยยุคโควิดนี่เรามีมีผักกินไม่ต้องไปตลาดจริงๆเลย มีหอมมีกระเทียมมีทุกอย่างโหระพาเห็นไหม โหระพาเต็มบ้านเต็มเมืองเลยนี่หัวก็โหระพาป่า กลิ่นจะหอมมากเลย นี่ กลิ่นจะแบบอืม กลิ่นกลิ่นแรงมาก อันนี้ก็นี่ มีเยอะ ตรงนั้นน่าจะเป็นไอ้นั่นน่ะ ฟ้าทลายโจร จะเอาออกมาขยาย อันนี้ผักบุ้งผักบุ้งกำลังงอก ค่ะ บุ้งกำลังออกเยอะเลย จะได้ทำไอ้นั่นกินแล้ว อุ้ย จะได้ทำหมูกระทะ ทำหมูกระทะกิน ที่บ้านไม่ต้องไปร้าน อันนี้ก็จะเป็นบวบหอมลูกยาวนี่กำลังจะมีลูกแล้วค่ะ เห็นไหม กำลังเริ่มแล้วเริ่มแล้วเห็นไหมนี่ยอด อวบมากเลยนี่เห็นไหมมีเกสรตัวผู้ออกมาแล้วนี่ คงไม่นานคงไม่นานเกินรอ สวนถั่วดูดู โอ้โห ถั่วออกมาแล้วนี่เห็นไหม นี่บ้านถั่วก็ ทำเสร็จพร้อมกันกับบวบงู เห็นไหมคะนี่ ถั่วโอ้ ขึ้นไป ตายแล้ว นี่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 ถั่วใบด่าง อุ้ย ไม่ชอบเลยนี่ ถั่วใบด่าง มาโผล่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย โอ้ถ้ามีไอเนี่ย มันจะลามไปเรื่อยอะเพื่อนๆ โอ้ ถ้าจะไม่โดกแล้วเนี่ย ถ้าเจอไอ้เนี่ยไวรัสเข้าแล้ว งานเข้าแล้วเนี่ย ใบด่างๆเนี่ย เอื้อมไม่ถึง ต้องเด็ดทิ้ง เจอถั่วใบด่าง โอ้โหยอด ยอดงามมากเลย หืมเจอถั่วใบด่าง มันก็ไม่เหมือนไอ้นั่นน่ะ ไม่เหมือนกล้วยใบด่างนะคะเพื่อนๆจะเอาไปทิ้งคะเนี้ย กำลังจะมีลูกเห็นไหม เนี่ยถ้าเขามีใบด่างแล้วเขาจะไม่ดก นี่ค่ะ กำลังออกลูกเยอะเลย อันนี้เป็นลำน้ำพองสอง นี่ดอกก็ลงเยอะเลยโอ้เสียดายจังเลยครับจะลามไหมคะเนี่ย เอานี่ไปกำจัดก่อนไปทิ้งก่อน ไปทิ้งก่อน ไปใส่น้ำหมัก อันนี้ก็จะเป็น มะระขี้นกเนี่ยกำลังเลื้อยขึ้นมา กำลังเลื้อยขึ้นมา มะระขี้นกก็กินดีมีประโยชน์นะคะเพื่อนๆเป็นยาหมดแล้วค่ะ ผักในบ้านเราเป็นยาหมดแหละ อู้ผักกาดขาว หวานถี่มากเลย ดูผักกาด <laughs> นะ ดูยอดอันนี้เนี่ยกินกับลาบอร่อย นี่ใบมะกอก อันนั้นต้นอะโวคาโด มะนาวมะนาวไม่มีเม็ดเนี่ย มะนาวไร้เม็ด ยังไม่มีเออลูกกำลังจะเริ่ม กำลังจะเริ่มมีลูกใหม่ อันนี้ก็จะเป็นมะนาวใหญ่ลูกยาวๆอ่ะ นี่ ลุ้นอยู่ เห็นอยู่สองลูก เห็นเนาะอีกลูกหนึ่งอยู่แถวนี้อ๋อนี่นี่นี่ ลูกยาวๆสุกจะสีเหลืองๆนี่เห็นไหม สีเหลืองๆยาวๆอ่ะ ดูยอดใบขี้เหล็ก ขี้เหล็ก ส่วนอันนี้ขึ้นมาพันนี่ก็จะเป็น ไอ้นั่น ดอกไม้จีนอะไรนะ ปีนี้ไม่ได้ทำซุ้มให้เขา เขาก็เลยเลื้อยเอาต้นนี้เป็นเป็นบ้านเลย อุ้ยนี่ลูกหนึ่ง มะนาวไร้เม็ด ดูผัก <laughs> หวานซะแน่นเลย โอ้ย วันนี้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆชมสวนชมสวน ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ